ปัญหาที่เป็น overlapping sub problem ปัญหาประเภทนี้คือปัญหาที่มี sub problem เดิมซ้ำๆนะครับ มี sub problem เดิมซ้ำๆก็คือเราทำปัญหาทำ problem เดิมเนี่ยซ้ำหลายๆครั้งถูกป่ะครับก็คือจะเสียเวลา ตัวอย่างปัญหาที่เห็นชัดนะครับก็คือลำดับฟิโบนัชชีนะครับลำดับฟิโบเนี่ยจะสร้างจากสองตัวหน้าบวกกันถูกป่ะครับครับอย่างเช่นเราจะหาฟิโบห้าครับจากฟิโบห้าเนี่ยก็ต้องหาก็เรียกห้าถูกป่ะครับต้องเรียกสี่ครับกับสามครับห้าก็คือถ้าตามลำดับนะครับเราต้องเรียกสี่ก่อนถูกครับตรงนี้ก็ยังไม่เรียกนะครับเรียกสี่ปุ๊บสี่ก็ต้องเรียกสามถูกป่ะครับสามก็ต้องเรียกสองสองก็ต้องเรียกหนึ่งครับหนึ่งเราหาค่าได้ถูกครับก็มาเรียกศูนย์ครับก็คืนค่ากลับมาสามก็มาเรียกหนึ่งครับสี่ก็มาเรียกสองสองก็เรียกหนึ่งครับแล้วก็เรียกศูนย์ห้าก็มาเรียกสามเรียกสองเรียกหนึ่งครับสองก็เรียกหนึ่งกับศูนย์นะครับครับจะเห็นว่า sub problem ที่เป็นฟิโบสองนะครับถูกเรียกซ้ำกันหลายๆครั้งครับสามครั้งครับ sub problem ฟิโบสามก็ถูกเรียกซ้ำถูกป่ะครับยิ่งหนึ่งกับศูนย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ว่ามันหาค่าได้ถูกเรียกบ่อยมากนะครับครับตรงเนี้ยคือเป็น overlap ถูกป่ะครับมีการ overlap ครับมีการ overlap ของ sub problem ก็คือฟิโบสองถูกทำซ้ำหลายครั้งนะครับครับไม่ต้องพูดถึงถ้าเราเรียกฟิโบสองพันอย่างเงี้ยก็จะเยอะมากถูกป่ะครับจะถูกเรียกซ้ำเยอะมากซึ่งจะเสียเวลาเยอะมากนะครับแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหา ปัญหา ครับวิธีการแก้ปัญหาของ overlapping subproblem นะ overlapping subproblem นะครับ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยวิธีง่ายๆนะครับ วิธีแรก ถูกครับ ก็คือ ในเมื่อเราทำซ้ำถูกครับ เราก็จำไปเลยครับ อันไหนที่เราทำแล้วแล้วเราก็จำคำตอบไว้ถูกครับ วิธีนี้เราก็จำคำตอบไว้ ครับ เราจะจำยังไงครับ เราแค่สร้างตัวมาเก็บถูกครับ เลือกใช้ data structure อะไรก็ได้นะครับ ที่เก็บคำตอบได้นะครับ ที่เราต้องการครับ โดยทั่วไปก็จะสร้างเป็น array นะครับ สร้าง array มาเก็บถูกครับ คำตอบ ของ sub problem ของ sub problem ที่เคยแก้แล้วนะครับ ครับ เมื่อเราเก็บคำตอบของ sub problem ที่เราเคยแก้ไว้แล้วได้เนี่ย ครับ ถ้าเราเจอ sub problem เดิม ครับ ถ้าเจอ sub problem เดิม ก็แค่คืนค่าครับ ก็แค่คืนคำตอบที่เราจำไว้ คืนคำตอบ ที่เราจำไว้ ครับ นั้นโค้ดก็แค่แก้นิดเดียวหรือเปล่าครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะทำเนี่ยก็เช็คก่อนว่าเราเคยจำคำตอบอันนี้ไว้หรือยัง ถ้าเคยจำก็คืนค่าเลยถูกป่ะครับ แต่ถ้า ถ้ายังไม่เคยทำถูกป่ะครับ ถ้าเป็น sub problem ใหม่ ครับ เราแค่แก้ถูกป่ะครับ ก็แก้ sub problem นั้น ครับ แล้วคำตอบที่เราได้มาเนี่ย ก็จำไว้ด้วยถูกครับ ครับ แล้วก็จำคำตอบไปด้วย ครับเราแค่เพิ่มโค้ดส่วนที่จำคำตอบขึ้นมา ครับ เวลาเราทำงานนั่นคือ เราเรียกห้าถูกครับ ก็เรียกสี่สามสองหนึ่งถูกครับทำปุ๊บ ศูนย์พอสองเราได้คำตอบสองมาถูกครับ เราก็จำคำตอบของ Fibo สองไว้ถูกป่ะ ปุ๊บกลับมา Fibo สามเราก็มาเรียกหนึ่งครับหนึ่งก็มีคำตอบอยู่แล้วก็คืนมาเลยนะครับ เรียก Fibo Fibo สี่ก็เรียกสองครับ สองเนี่ยก็คือเราเคยทำแล้วถูกครับเราก็เลยไม่ต้องเรียกหนึ่งกับศูนย์มาแล้วคืนค่า Fibo สองมาให้เลยถูกครับ พอกลับมาเรียก Fibo สามถูกครับ Fibo สามมันก็เคยทำแล้ว ก็คืนค่า Fibo สามกลับมาให้เลยถูกครับ เวลาเราทำเนี่ยก็คือยังทำแบบ บนลงล่างถูกครับ ก็เรียกวิธีนี้ว่า top down ครับ การทำ recursive เนี่ยเราเรียกว่า top down นะครับ ก็คือทำจากบนลงล่าง อีกวิธีนึงครับ เป็นวิธีที่สองเนี่ย ใช้ dynamic นะครับ ครับ ใช้ dynamic ใช้ไงครับ คือเราจะใช้ เอาคำตอบ ของปัญหาเล็กๆเนี่ย มารวมครับ มาสร้างกันครับ คำตอบของปัญหาใหญ่ ครับ แล้วก็เอาคำตอบของปัญหาเล็กมาสร้างคำตอบของปัญหาใหญ่นะครับ ครับ เราก็มาดูตามนี้ครับ ก็คือเรามีหนึ่งกับศูนย์ถูกไหมครับ เราก็มารวมกันสร้างเป็นฟิโบสองได้ถูกไหมครับ สองกับหนึ่งก็สร้างเป็นฟิโบสาม สองเรามีคำตอบอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็เลยเอาสามกับสองมารวมเป็นฟิโบสี่ สี่กับสาม สามก็เราก็เราก็มีแล้วนะครับ เราสร้างไว้แล้วถูกไหมครับ สี่กับสามก็รวมกันเป็นฟิโบห้าครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ นั้นเราก็ทำจากล่างขึ้นบนถูกไหมครับ ก็เลยเรียกว่า bottom up ครับ เรียกว่า bottom up นะครับ ก็ลองมาดูตัวอย่างปัญหานะครับ เรามาลองแก้โค้ดฟิโบ โดยสองวิธีก่อนนะครับ โค้ดแรกเนี่ยฟิโบหนึ่งครับ ฟิโบหนึ่งครับ ก็ int fibo หนึ่ง ครับ ก็รับ n มาครับว่ารับฟิโบตัวไหนถูกป่ะครับ แล้วเขียน recursive ตรงๆครับฟิโบแบบแรกเนี่ย ครับ แล้วก็ให้ฟิโบ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ ฟิโบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะครับถูกครับ if n ถ้า n น้อยกว่าศูนย์ถือว่าไม่มีถูกป่ะครับ n น้อยกว่าศูนย์เนี่ย return ลบหนึ่งนะครับ คือถือว่าไม่มี ครับ ไม่มีฟิโบ ลำดับที่ติดลบถูกป่ะครับ if n น้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ return n ถูกครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์ถูกป่ะครับ ถ้าเป็นหนึ่งก็คือได้ออกมาเป็นหนึ่งถูกครับ ถ้าที่เหลือถูกครับก็คือ return fibo n ลบหนึ่งบวกกับ fibo n ลบสองถูกครับ ครับ นี่คือแบบ ปกตินะครับ ถ้าจะปรับปรุงโค้ดโดยการใช้ การจำคำตอบหรือเปล่าครับ ครับ ใช้วิธีแรกนะครับ การแก้ปัญหาโดยการจำคำตอบ ครับ ก็เป็น อีกโค้ดนะครับ เป็นฟิโบแบบ ที่มี memory ไว้นะครับ ครับ mem n ครับ แล้วก็รับ n มาถูกป่ะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องจอง array ขนาด n ถูกป่ะครับ int a n ช่องนะครับ ก็คือเราจอง array ขนาด n ไว้ถูกป่ะครับ จากนั้น เราก็ เซตได้ทุกค่าบอกเซตได้เซตได้ทุกช่องบอกว่ายังไม่มีค่านะครับ ก็คือ ยังไม่ทำถูกป่ะครับ เราจริงๆเราก็อาจจะเซตเป็นศูนย์ก็ได้ครับ ก็คือขึ้นอยู่ว่าเราจะเซตเป็นอะไรนะครับ ว่าเพื่อเราจะได้รู้ว่าช่องเนี้ยยังไม่ได้ทำถูกครับ ยังไม่มีคำตอบ ถูกครับ มันก็เรียก fibo n ถูกครับ fibo แบบที่สองนะครับ ครับ fibo แบบที่สองนี่ทำยังไงครับ ครับ ก็คือ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เราแก้โค้ดจากโค้ดเดิม ถูกครับ แก้จากโค้ดเดิมนะครับ ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็คือเป็น n น้อยกว่าศูนย์ return ลบหนึ่ง if n น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง return n ถูกป่ะครับ ก่อนที่เราจะเรียก ครับวิธีการแก้แบบมีเมมเนี่ยก็คือก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะเรียก recursive ถูกครับเราก็ต้องเช็คก่อนว่าช่องนั้นเนี่ยมีคำตอบแล้วหรือยังถูกป่ะครับ ก็เช็คก่อนนะครับว่า if fibo ไม่ใช่ fibo ครับ นี่สร้างเป็น array ชื่อ mem แล้วกันนะครับ memory ครับ ก็สร้าง mem ไว้ข้างนอกนะครับ สร้าง mem ไว้เป็น global นะครับ ครับ แล้วเราก็เช็คว่าเนี่ย mem ช่องที่ n ลบหนึ่ง มีค่าหรือยังถูกป่ะครับ คือถ้ามีค่าแล้วมันจะไม่เท่ากับลบหนึ่งถูกป่ะครับ มีค่าหรือยัง ครับ ถ้ามีค่าแล้วเนี่ยก็ให้ fn หนึ่งเท่ากับ mem ช่องที่ n ลบหนึ่งถูกครับ ถ้ามีค่าแล้วเนี่ย ตัวแรกก็เก็บค่า mem ไปเลยถูกครับ ถ้ายังไม่มีถูกครับ เราแค่ให้ fn หนึ่งเนี่ยเท่ากับ Fibo n ลบหนึ่งครับ ก็แค่ทำถูกครับ ถ้าเรายังไม่มีค่าเราก็แค่ทำ แล้วเราก็ต้องจำไว้ด้วยถูกครับ ให้ mem ช่องที่ n ลบหนึ่งเนี่ย ครับ ให้ mem ช่องที่ n ลบหนึ่งเท่ากับ fn หนึ่งถูกครับ ก็เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งนะครับ ครับ คือเรามี n ลบหนึ่งกับ n ลบสองถูกไหมครับ n ลบสองก็คือ if mem ช่องที่ n ลบสองเท่ากับไม่เท่ากับลบหนึ่งนะครับ ก็คือยังไม่มีค่าครับ ก็เขียนเหมือนเดิมครับ ถ้ามีค่าแล้วถูกไหมครับ ให้ fn สองเนี่ยเท่ากับ mem ช่องที่ n ลบสองครับ else ครับ else ก็ให้เท่ากับ fibo สองช่องที่ n ลบสองเราก็จำคำตอบไปด้วยนะครับ ครับ เราก็จำคำตอบไว้ฮะเราก็ return ครับ ค่า fn หนึ่งบวกกับ fn สองถูกไหมครับ โค้ดที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือ ก่อนที่จะเรียก recursive เนี่ย เช็คก่อนถูกไหมครับว่าช่องนั้นเนี่ยมีคำตอบหรือยัง ถ้ามีแล้วเนี่ย ก็ให้เท่ากับค่าช่องนั้นไปเลย แต่ถ้ายังไม่มีถูกไหมครับ ก็ให้ recursive ต่อไปถูกไหมครับ เรียกให้ทำต่อไปแล้วก็จำคำตอบไว้นะครับ ครับแล้วก็จำคำตอบไว้ครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาอันแรกเนี่ย แต่ถ้าเป็นแก้ปัญหาแบบที่สองนะครับ แก้ปัญหา Fibo โดยใช้ Dynamic Programming นะครับ ครับ รับ n มานะครับ เราก็สร้างจากคำตอบเนี่ยก็คือ สร้างจากปัญหาย่อยถูกไหมครับ ปัญหาย่อยที่เรารู้เนี่ย ปัญหาเล็กสุดก็คือ fn สร้างเป็นอะไรเลยก็ได้ครับ ครับ Fibo ศูนย์ เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ Fibo หนึ่ง เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ ก็เริ่มสร้างจากปัญหาที่เล็กสุด จากปัญหาเล็กไปเรื่อยๆถูกไหมครับ for i เท่ากับสอง i น้อยกว่า n i บวกบวก ถูกไหมครับ Fibo ช่องที่ i เนี่ย ก็เท่ากับ Fibo ช่องที่ i ลบหนึ่งถูกไหมครับ บวกกับ Fibo ช่องที่ i ลบสอง ครับ สมการ Fibo เป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ช่องที่ n คือ n ลบหนึ่งบวกกับ n ลบสองเราก็สร้างจากคำตอบเล็กสุดมาถูกไหมครับ ช่องที่ i ถูกไหมครับ จากสองไปถึง n จนถึง n นะครับ ช่องที่ i เนี่ยคือ i ลบหนึ่งบวกกับ i ลบสองถูกไหมครับ คือสร้างจากคำตอบ สร้างจากปัญหาเล็กนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ เราก็ return fn f ช่องที่ n ถูกไหมครับ จริงแล้วปัญหา Fibo เนี่ยสามารถปรับปรุงโค้ดให้ดีกว่านี้ได้ถูกไหมครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องจอง array ขนาด n ช่องก็ได้ เพราะตัวที่เราใช้เนี่ยแค่ตัวก่อนหน้าแค่สองตัวถูกไหมครับ แต่นี้ก็เขียนให้เห็นชัดนะครับว่าใช้ dynamic ยังไงนะครับ ครับ เราสามารถปรับปรุงในการลด memory ที่ใช้ได้นะครับ เราก็ลองมาดูเพิ่มนะครับในการแก้ปัญหาจริงนะครับ ออกแบบโดยการใช้วิธีการ dynamic นะครับ ปัญหาแรกเนี่ย ปัญหา optimal binary search tree ครับ ตอนแรกยังไม่ได้บอกวิธีการ ครับ ยังไม่ได้บอกลักษณะปัญหาเป็นยังไง แต่ว่ายังไม่ได้บอกวิธีการแก้ การออกแบบนะครับ แล้วก็มาดู input ของปัญหานี้ก่อนนะครับ input ก็คือเราเคยบอกแล้วครับว่า input ก็คือ คำ n คำถูกไหมครับ ที่ ให้ pi ถูกครับ pi จะเป็นความเป็นป๊อปของการจะ search search คำที่ i นะครับ ครับ คือให้แต่ว่าเราจะมี input เป็น wi กับ pi ถูกครับ i เท่ากับหนึ่งถึง n ครับ นี่คือ input นะครับ output ของปัญหาคือต้องการ ต้นไม้ที่มี cost รวมต่ำสุดถูกครับ ต้นไม้ที่มี ก็ต้องการ tree นะครับ ที่มี cost การ search ต่ำสุดนะครับ S C S H cost การค้นหาต่ำสุด cost คิดยังไงครับ cost ก็คิดจาก sigma i เท่ากับหนึ่งถึง n ถูกครับ คือของทุกคำนะครับ โดยเอาความลึกถูกครับ คูณกับ ป๊อปถูกป่ะครับ ครับ ความลึกในการ search คูณกับ ป๊อป คือ cost นะครับ ที่เราคิดครับ ทีนี้ก็ลองลองมาออกแบบนะครับว่า เราจะจำแนกโครงสร้างย่อยยังไงนะครับ ครับ ครับ ก็คือขั้นแรกเนี่ยจำแนกโครงสร้างย่อย ก็คือลองลองมาลองดูว่ามันมี optimal substructure หรือเปล่านะครับ ครับ สมมติให้ ครับคำ n